รีรันก็ยังปัง เปิดเรตติ้งม่านบังใจ เวียร์มุกดา เอาอยู่ทุกช็อตเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง7ที่ได้รับกระแสอย่างดีสำหรับละครเรื่องม่านบังใจนำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ มุกดา นรินทร์รักษ์ ยูโร ยศวรรธน์ และเนย ปภาดา ละครเรื่องนี้ฉายวันแรกเมื่อวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2563 โดยล่าสุดทางช่อง 7 HD ได้นำกลับมารีรันให้ได้รับชมอีกครั้งในเวลา 13:55 น.และถึงแม้ว่าจะเป็นละครรีรันแต่เรตติ้งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาม่านบังใจ EP 11-15 เรตติ้งเรียงลำดับดังนี้ 1.6 1.8 1.7 1.8 และ 1.8 เรื่องย่อเมื่อทันเวียร์ ศุกลวัฒน์พรากชีวิตพ่อของเฟื่องลดามุกดาไปด้วยอุบัติเหตุและเธอเข้าใจผิดว่าเขาใช้เงินบีบบังคับให้แต่งงานด้วยเธอจึงยอมแต่งงานกับเขาเพื่อหวังปอกลอกสมบัติตามคำแนะนำของแม่เลี้ยงจอมงกแม้ความใกล้ชิดจะทำเธอหวั่นไหวแต่ทิฐิกั้นหัวใจเธอไม่ให้ยอมรับความจริงกว่าที่เธอจะรู้ว่าเขารักเธออย่างจริงใจทุกอย่างก็อาจสายเกินไป